กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้อากาศดีพี่น้อง ได้พาน้องสาวกับน้องมาที่ว่าเพิ่นมาจาก มาเข้าสวิตเซอร์แลนด์มายาม <coughs> มาเบิ่งอันน้ำตกตาดเบิ่งพาพี่น้องมาเบิ่งน้ำตกตาด มันสิคือบ้านเฮาอยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าน้ำตกตาดน่ะมันอยู่ชาฟเฮาเซนของเมืองสวิตเซอร์แลนด์เด้อพี่น้องเด้อ มัน ก็บ่สูงปานใดดอกบ่าวเพิ่นก็เคยมาแล้วก่อนประมาณ30กว่าปีเนาะแต่ว่าบ่ได้ ถ่ายคลิปเนาะคราวแต่กี้มันบ่มี YouTube บ่มีหยังนะ เดี๋ยวนี้ก็ อันนั้นพี่น้องเอ้ยแบบว่าอันนั้น ได้มาโอกาสดีแล้วก็ได้ถ่าย เก็บรูปภาพไว้ให้พี่น้องเบิ่งว่า อันอยู่สวิตนี่มันน้ำตกตาดมันสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ว่าโอเคเอาถ่ายเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งเด้อ พี่น้องติดตามบรรยากาศหรือว่าอัน เบิ่งบรรยากาศไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ โอเค ก็ อยู่นี่ก็แม่นเขาขายอัน ปี้หรือว่าตั๋ว ขี่เรือพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเฮาคันเฮาบ่ขี่เรือเฮาก็มายืนเบิ่ง ย่างขัวยืนเบิ่งรอบจั่งซั้นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้พี่น้อง ticket เนาะสำหรับคนสิขี่เรือเข้าไป กลางในแต่ว่ากลางในอยู่กลางน้ำตกตาดเนี่ยมันมีคือเป็นเกาะเป็นดอนอันหนึ่งนะพี่น้อง แล้วเขาขี่เรือเข้าไปได้เนาะแต่คันเราบ่ขี่เรือเราก็ย่างไป ตามเส้นทางแล้วก็ข้ามขัวไปเนาะพี่น้องเนาะ เรียกว่า <laughs> นี่ก็น้องชายเพิ่นก็มาจากอันนั้นเนาะ นี่ก็บ่อน ขายของกินพี่น้อง นี่ก็แบบขายเครื่องอันน่ะ souvenir เครื่องหยังเนาะพี่น้องเนาะ
We not say yes.
บ่อนนี้ก็แม่นโอ้เรือนเก่าแก่นี่พี่น้องแบบ Schlossli เนาะ พู้น อันคือบ่าวเพชรเว้านั่นแหละคันขี่เรือนั่นเด้พี่น้องขี่เรือเข้าในพู้นเนาะ เข้าในมันมีดอนอันหนึ่งเห็นบ่พี่น้องมันกลางดอนนั่นเด้ คนเขาก็เข้าไปยืนเบิ่งวิวมันเห็นบ่พี่น้องเด้ ถ่ายพี่น้องเบิ่งเด้อนั่นน่ะ เห็นบ่พี่น้อง เขาขี่เรือเข้าเนาะแต่ว่าขี่เข้าโดยตรงบ่ได้เขาก็ขี่อ้อมเนาะพี่น้อง ต้องขี่อ้อมไปเนาะอ้อมอ้อมแล้วก็เข้าไปในบ่อนเดิน ก็มีก็คนเอเชียคนหยังก็มีมีฮอดคนจีนคนหยังพี่น้องเนาะมาเบิ่งเนาะ แล้วก็ เขาเอิ้น Rheinfahrt เด้อพี่น้องเด้อ Rheinfahrt ถ่ายรูปบ่ โอเค นี่ก็แม่นน้องชายเพิ่นเนาะ ชื่อกอบเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็น้องสาวเพิ่นอยู่เยอรมัน โอเค เพิ่นก็พาเพิ่นมาຫຼິ້นนะพี่น้อง ຊື່ไรน์ฟานเด้อพี่น้องเด้อ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ นี่ก็เมียบ่าวเพชรเองนะ ทักทาย FC เพิ่นแหน่
สบายดี
สบายดี ใส่แว่นอีก ใส่แว่น มันมีเซปเปลิน เซปเปลินอยู่เทิงเด้พี่น้อง เซปเปลินเนาะ แปลว่ามันใส่ เขาຍົນแปลว่าใส่แก๊สใส่หยังหั้นนะ มันบิน ໂອ້ ຍ່າງມານີ້ກໍເຢັນ ເຢັນນ້ຳເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄັນຊິໃຫ້ມັນສູ້ນ້ຳບ້ານເຮົານະພີ່ນ້ອງ ແບບວ່ານ້ຳຕົກຕາດຢູ່ຫຼີ່ຜີ ຫຼືວ່າຢູ່ຄອນພະເພັງ ຫຼືວ່າຫຍັງ ມັນບໍ່ສູ້ເນາະ ເພາະວ່າມັນງາມຄົນລະແບບນະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ງາມຄົນລະແບບເນາະ. ແຖວນີ້ກໍແປວ່າເປັນອັນນ່າ ອັນເຂື່ອນທີ່ວ່າ ບ່ອນທີ່ວ່າເຂົານັ່ງຫຼິ້ນນັ່ງຫຍັງພີ່ນ້ອງ. ອໍ ມານີ້ເຢັນເວີຍ ມັນມີອາຍນ້ຳຂຶ້ນ ມັນເຢັນພີ່ນ້ອງ. ເຫັນບໍ່ ທຸງສະວິດພີ່ນ້ອງ. ເຂົາຍ່າງເຂົາກໍເບິ່ງເກາະເບິ່ງຫຍັງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍ່າງໄປເບິ່ງທາງນັ້ນເນາະ. ນີ້ກໍແມ່ນນ້ອງສາວ ເພິ່ນຢູ່ມູນິກເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເພິ່ນມາ. ເຮົາບໍ່ໄປຍ່າງພຸ້ນບໍ່? ຍ່າງເຂົ້າຖ່າຍຮູບຢູ່ໃນ ມັນກໍງາມເດ້ ເຂົາຍ່າງໄປຖ່າຍ ໄປ ຍ່າງເຂົ້າໄປນຳເຂົາໃນ. ອັນນັ້ນກໍແມ່ນເຊບເປລິນພີ່ນ້ອງ ເຊບເປລິນ. ໂອ້ ເກົ່າແກ່ ປາສາດເກົ່າແກ່. ເຮືອເພິ່ນຕ້ອນຮັບໂດຍສານເດ້ນີ້. ອັນນີ້ເປັດ
ປີ້ຢູ່ຫັ້ນລະແມ່ນ
ແມ່ນ ຊື້ປີ້ຢູ່ບ່ອນນັ້ນ. ລົງມານີ້ເຂົາກໍຂີ່ອອກ ອ້ອມພຸ້ນແຫຼະ ໄປບໍ່ຮູ້ໄປໃສ ແລ້ວແຕ່ທົວເຂົາໄປ.
ໂອ້ໂຫ
ອໍ ຄືຂີ່ກັບໄປນະ
ຢູ່ລຸ່ມນີ້ແມ່ນບໍ່ນີ້?
ຄົນຂີ່ຢູ່ລຸ່ມນີ້ ຢູ່ບ່ອນເຕົ້າຂຽວໆ ຂາວໆນະ. ອ້າວ ໂອເຄ ເອົາ ມັນຊິເຂົ້າຮູບ ເອົາ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ງາມ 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 ໂອເຄ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ງາມແລ້ວ.
ຮຽນຮອດໃສ? ຮຽນຈົບໃສ?
<laughs> ນັ້ນເດ້ ໄດ້ຂີ່ເຂົ້າຫັ້ນເຫັນບໍ່? ເຂົາຊິຂີ່ໄປເດາະ ໄປເກາະ ໄປອັນນັ້ນ ໂງ່ນຫີນຕົວນັ້ນ ໂງ່ນຫີນໃຫຍ່ນະ.
ໂອ້.
<laughs> ได้มาหน่อย ບົບສະປິດ <laughs> ບົບສະປິດ.
ອັນນີ້ຍັງໃຫຍ່ຢູ່ຂອງໄອ້ເພັດ ອັນນັ້ນມັນນ້ອຍ ມັນນ້ອຍຍັງເບົາ.
ຖ່າຍໃນຫ້ອງນ້ຳ ລະວັງມືອັນນັ້ນເດີ ມືຕົກເຂົາ. ນີ້ກໍແມ່ນອັນນັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ອັນພາເພິ່ນມາຫຼິ້ນ. ນີ້ກໍແມ່ນເຮືອພີ່ນ້ອງ ທີ່ວ່າເຂົາບໍລິການອັນແຂກຄົນທີ່ວ່າຂີ່ອ້ອມພຸ້ນແລ້ວ ແຕ່ເຂົາບໍລິການຈັ່ງໃດເນາະ ຂີ່ອ້ອມພຸ້ນ ເຂົາກໍນີ້ແຫຼະ ເຂົາກໍມາພີ້ພີ່ນ້ອງ ເຂົາກໍຂີ່ມາຮອດນີ້ ເຂົາກໍຂຶ້ນໄປເບິ່ງໂງ່ນຫີນຕົວນັ້ນເນາະ. ໄປ ຍ່າງໄປຕໍ່ເຮົາ. ອັນນີ້ມັນແມ່ນປາສາດ ປາສາດເກົ່າພີ່ນ້ອງ Schlössli ນີ້ ວອດ ແປວ່າ ອັນ ຊິເວົ້າກໍເປັນເຮືອນແບບວ່າຂອງຂຸນເຈົ້າຂຸນນາຍເຂົາຢູ່ແຕ່ກີ້ພຸ້ນນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ອັນນີ້ກໍບ່ອນເຂົາຂາຍຊູເວເນຍ ຂາຍຂອງຝາກຂອງຫຍັງພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຖວນີ້ຂາຍຊູເວເນຍຫຍັງ ແລ້ວກໍບ່ອນນີ້ ນີ້ກໍບ່ອນນັ່ງດື່ມຫຍັງຫັ້ນນະ ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ນີ້ກໍແມ່ນບ່ອນນັ້ນ ອີກ ນີ້ອີກດ້ານໜຶ່ງອີກເນາະ ທາງຂ້າງມັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ທາງຂ້າງມັນ. ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ໂອ້ ງາມເລີຍ. ເຊບເປລິນນີ້ກໍຂີ່ ອັນ ບິນອ້ອມຢູ່ນີ້ເນາະ. ເຫັນບໍ່ ນ້ຳຕົກແຮງອີ່ຫຼີພຸ້ນ. ນັ້ນນະ ເຂົາຂີ່ອ້ອມນີ້ພີ່ນ້ອງນີ້. ເບິດແລ້ວ ທາງແດງກໍວ່າໃສ່ແລ້ວ
ເຈົ້າ
ໃສ່ມັນ ອັນນີ້ຖືເດ້.
ອ້າວ ນີ້ມັນເອື້ອຍກັບອ້າຍເພິ່ນ ຜູ້ນຳທາງພາເຂົ້າມານ້ຳຕົກຂອງສະວິດເຊີແລນ. <laughs> ຕັ້ງແຕ່ພາກໄປຕື່ມ <laughs> ແຕ່ວ່າອາຈານໄດ້ບໍ່ອັນນັ້ນ
ຢາກໃຫ້ມາທ່ຽວເນາະ
ໄດ້ໜຶ່ງ
ທ່ຽວງາມຫຼາຍ.
ອ້າວ
ນີ້ກໍບ່ອນທ່າເຮືອພີ່ນ້ອງ ບ່າວເພັດຍ່າງມາ ຍ່າງມາລຸ່ມນີ້ ຍ່າງລົງບັນໄດນີ້ກໍແມ່ນທ່າເຮືອເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ແຕ່ວ່າບ່ອນເພິ່ນຂຶ້ນເຮືອນະ. ໂອ້ ມາເບິ່ງປາພີ່ນ້ອງ ເອີ້ນເມຍມາເບິ່ງປາກ່ອນ. ເອື້ອຍ ເອື້ອຍ ມາເບິ່ງປາບໍ່? ຮະ? ວ່າ โอเค good.
ลงตั้งแต่ดัง โอ้หุ่นแค่ขอบเพื่อกันนี้สีให้ที่แดงก็เป็น einfach reinfassen.
โอ้พี่น้องเบิ่งปลาพี่น้อง
โอ้ยเป็นแต่สิแลดลงแท้
<laughs> อุ้ยปลาอีสังว่าบักใหญ่เลยเว้ยฮะ
ลงลงปะนินสิบ่ได้เบิ่งป่าแท้นี่มันสิไปกู้ป่านี่
คาเฟนบ่ <laughs> เห็นบ่พี่น้องปลาใหญ่บ่ฮะ
ปลาในบ่บ้านมาเขาเอิ้นปลาในบ่
ทู
โอ้ปะในบ่ยาว
ปลาธรรมชาติเด้นี่
ป่าอีหยังน้อ
บ่แม่นเขาเลี้ยงดอกธรรมชาติเนาะ
ปลากินหญ้าบ่
ป่าอีหยังเขาเจ้าเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นนี่นะ
โอ้โห
ปลากินหญ้าบ่
เออแม่นบ่เออ
ปลากินหญ้า
แล้วน้องกอบไปใส่
เข้าห้องน้ำบ่อืม
ชวนมาบ่เข้าเนาะ
เอิ้นลงมาลุมมันถ่าเขาอยู่เทิงพุ่นบ่
ฮะ
ไป
เอิ้นเพิ่นมาเบิ่งปลาหน่อยติล่ะ เอิ้นเพิ่นมาเบิ่งปลาแหน่
ไปทางขานี่เด้อ
เออ อันนี้พี่น้อง บ่อนเขากำลังสิขึ้นเรือเนาะพี่น้องเนาะ เออ กำลังสิขึ้นเรือ15นาทีพี่น้อง15นาทีแปลว่าเขา round trip เนาะแปลว่าขี่ล้อมวงบนนี่แหละขี่อ้อมนี่แหละเนาะ ขี่อ้อมนี่แล้วก็ มื้อนี้อากาศดีพี่น้อง แดดกำลังสิออกเนาะประมาณ9โมง10โมงนี่แหละแดดกำลังสิออก ไอ้อันนั้น น้องชายเพิ่นมาเบิ่งอันปลาพี่น้อง ตัวใหญ่เนาะ
โอ้เป็นอันนั้น
บ้านเราบ่มีเด้นี่เนาะ
บ่
มี
บ่มีมีแต่ได้จ้างเบิ่งอยู่ไทย
บ่มีบ่ มีแต่ห่านบ่
มีทหาร
ห่านมีอยู่ ระวังเด้อตกเด้อ <laughs> สองตัวคือสิมีกิโลหนึ่งวะคือสิได้กิโลหนึ่ง
เออยันแลดลงไปนั่นได้ เนาะ
เออน่ะ
โลปลายได้เนาะว่ะ
ตัวใหญ่แล้ว
ตัวใหญ่เด้
กล้าดอกย่านไปคูป่าบ่แม่นเบิ่งป่า
เออย้านมือถือหล่นลงไปได้ต้องระวังหน่อยเด้
บ่โลนนะคนนี่ติกิ้งลง
<laughs>
บ่แม่นเบิ่งป่าล่าเลยกำลำกำลำลงนั่นแหละ
อย่าว่าเขาบ่ให้นั่ง เออนี่เด้นี่เด้ปลาเพิ่นมี นี่นี่ นี่สนะปลาเด้พี่น้องปลาที่ว่ามันมีอยู่ในอันนั้นน่ะ อยู่ในแม่น้ำนี่เนาะเพิ่นเขียนใส่นี่เห็นบ่ บ่าวเพชรก็บ่ฮู้ปลาหยังหรอกแต่ว่าพี่น้องทางบ้านเราคือสิรู้จักอยู่บ่าวเพชรก็บ่ฮู้รายละเอียดเกี่ยวกับปลาเนาะ อันนี้พี่น้องมันมีมันปลานี่ปลาเฮกนี่โอ้ตัวนี้นี่กัดคนเด้อนี่ นี่ก็ปลาอีสัง
ไปขึ้นออกมาสามตัวพุ่นนะ
เนาะ เออ
มีปลาเขาเบิ่งที่มีปลานี่ มีปลาคาเฟ่
นี่ก็คือปลาตรงนี้คือปลานั่นละบ้านเฮาปลาอยู่เขื่อน
เออ
ปลาขาวหางแดง
อันนี้ปลาขาวหางแดง
ตัวนี้บ้านเฮาคือสิบ่มี
บ่มี
เฮ้ย
อันนี้
โตใหญ่เด้ตัวนี้
ก็คือปลาแข้วไก่
ใหญ่ๆมันกัด
แต่ว่าแข้วไก่มันสั้นแล้วจ้ะมีขี้เดือยขึ้นเทิงมีแข้วแม่
ปลานี่แซ่บเว้ยจ้ะ
อืม
โอ้ยบ่เคยซื้อเป็ดเอาคนละ
บ่าวเพชรก็สิพาพี่น้องมาย่าง ย่างเบิ่งบรรยากาศ ไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิบ่ได้บรรยายหลายก็ โอ้ เห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเพชรสิย่างขึ้นพู้นพี่น้องเอ้ย พู้นแถวเทิงแถวบ่อนคนยืน มันคือสิใกล้แม่น้ำแน่เนาะพี่น้องเนาะ ใกล้น้ำแน่ งามอยู่บ่เอ้ย
เอิ้นหยังก็ บนต้นกระบองเพชร ต้นกระบองเพชร ต้นสีโคตร ต้นกระบองเนาะ มันนี่โคตรว่ะ
มันนี่โคตรนะ อยู่อันนั้น อยู่แถว อยู่ไสก็ อยู่หยังก็
อยู่ลีผี
อยู่ลีผีว่าน่ะไป
อยากมาเทื่อ ไอ้เพชรก็น้องตีบ่ได้นะ ไรมันมีตัวห้า
แม่นแหละ
เออ น้องเราบ่ได้ใส่ มันเราบ่เข้าจักเทื่อ
ปัดสวิตก็เอิ้นไรหั่น รีน
รีน
รีนเนี่ย เออ รีน เขาบอกเขียนคือเยอรมัน แม่นแหละ
โอ้ ภาษาเขาอันนี้นี่
ไรน์ ไรน์ น่ะ แม่น้ำไรน์
เออ มันก็บอกชื่อเลยเนาะ
แม่นแม่น พีพาภู
วันนี้มีเวลาเข้าไปดิ้นอันคือน้องเว้านี่นะ มีหยังก็ เขาแม่ไม่ได้
อยู่นี่ก็มีแบบว่าขายสแน็คขายหยัง ของกินพี่น้อง เป็นน้ำบ่ เป็นอันนั้นเนาะ เฮาบ่ขึ้นเทิงพุ้นก่อนบ่ แล้วก็ยังถ่ายมันใกล้นั่นเด้ ใกล้ภูมันย่าง ย่างคือเขาย่างนี่แหละ
งาม สีน้ำนั่นเนาะ ตกมาแล้วสีเขียวฟ้า
ใกล้หลายก็น้ำก็พัดออกมาเด้หั้นน่ะ มันต้องขี่แบบว่าขี่ <laughs> เห็นบ่น้ำพัดแรงเห็นบ่ขี่เข้าบ่ได้เด้อต้องขี่ออกต้องอ้อมไปจั่งใดนี่ล่ะเขาขี่
มันก็มีกินเนาะ
บ่ฮอด นั่นๆๆเขาก็พยายามขี่เข้าอยู่มันพัดแรงเนาะพัดแรงเห็นบ่เห็นบ่ <laughs>
ในวันนี้เขาเจ้าสิเอาหัวเข้าแล้ว
แม่นคือสิแม่น
ฟังแล้วก็ขีดขึ้นได้
เออเขาเจ้าสิไปเกาะตัวนั้น
น้ำมันตกแห้งเด้
ต้องซอกแล้วมันนี่ ต้องเบิ่งแนวมันแล้วนี่บ่ได้ต้องเอาไปแนวนั้น
มันแหะมันแก่นั่น
จะดอกมันเด้อ
เพิ่นกำลังส้มดอกแคพี่น้อง ดอกแค นี่ก็ information พี่น้อง เกี่ยวกับน้ำตกตาดนี่เนาะไรน์ฟานเนาะ ความกว้างของอันนั้นก็ประมาณ150เมตร ความสูงเนาะของน้ำตกตาดนี่ก็23เมตร เลิกของมันนี่ก็ประมาณ13เมตรเนาะพี่น้องเนาะ แต่1014โอ้หลายปีมาแล้วพี่น้อง นะ information มันนะพี่น้องเด้อ โอเคอ่ะ พาไปก็คือว่าแหละพาพี่น้องชมบรรยากาศย่างไปตามเลียบตามแคมฝั่งนี่แหละพี่น้อง ก็ส่วนหลายก็เห็นนั่นพวกอันน่ะ คน จีนเนาะพี่น้องคนจีนคนญี่ปุ่นเนาะเขามาเที่ยว อันเรือที่ว่าเพิ่นอันก็บริการอัน นักท่องเที่ยวพี่น้องเพิ่นก็ขี่อ้อมทางนี้นะซื้อปี้อยู่บ่อนพู้นพี่น้อง บ่อนบ่าวเพชรเข้ามาทีแรก อ้อมนี้อ้อมนี้เนาะอ้อมมาอ้อมมาฮอดพี่พี่น้อง อ้อมอ้อมแล้วก็ขึ้น นี้เนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นนี้แล้วก็ อัน นักท่องเที่ยวก็ขึ้นไปเทิงพู้นพี่น้องขึ้นไปจอมนั่นแล้วก็ย่างไปพู้นเนาะพี่น้องย่างไปพู้นเห็นบ่พี่น้องอะ ย่างไปพุ่นเดี๋ยวไปขึ้นลิฟต์อยู่เทิงหันเข้าปราสาทเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นเบิ่งปราสาทอยู่เทิงเนาะ ไปเดี๋ยวบ่าวเพชรสิส่งให้พี่น้องเบิ่งเด้อ เห็นบ่พี่น้องบ่เนี่ย แต่ปราสาทมันก็มีลิฟต์เนาะมีลิฟต์มีอันน่ะ เห็นบ่ ขี่ลิฟต์ขึ้นไปเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็อันน่ะ ก็เบิ่งได้เนาะพี่น้องแล้วก็ หลังจากนั้นเรือก็รับ โดยสารต่อแล้วก็ขี่อ้อมพู้นแหละรอบหนึ่งเนาะพี่น้อง แล้วก็กลับเข้าฝั่งเนาะ แล้วเดี๋ยวบ่าวเพชรก็สิย่างไปที่ว่า อันน่ะ ทางบ่อนเขาย่างขึ้นบันไดพี่น้องไปเบิ่ง ชมวิว ข้างเทิงเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งวิวข้างเทิง โอ้น้ำเขา กันไว้พี่น้องเอ้ยน้ำมัน เป็นแบบว่าอุโมงค์เลยนะขัวอุโมงค์ อ้าวฟองน้ำมันตีแห้งเห็นบ่พี่น้อง ตีแห้งเป็นปวกเลย เพิ่นก็เฮ็ดนั่นน่ะ แบบอัน แบบล้อไม้ เป็นล้อไม้เนาะ แบบว่าคืออันน่ะดอนเดชนะพี่น้องเขาเฮ็ดแบบ อยู่ดอนเดชเนาะ เดี๋ยวบ่าวเพชรก็สิขึ้นบันไดไปได้นี่ โอ้จักขั้นเนาะบันไดนี่ โอ้ใกล้เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วบอกมันนั่นเอ้ยมันยัง คือแบบพอเฮ
อันนี้ก็ดอกแคพี่น้อง
พอเฮ ฝาดฝาดบานแซ่บกันพอเฮ
โอ้หัวท้ายแม่ไปใกล้ไปบ่ไป
เป็นหยังวินหัวบ่ เบิ่งน้ำแล้วก็วินหัวเนาะ เออแล้วก็เบิ่งที่น้ำ
เนาะ
เออ อู้น้ำตกแห้งพี่น้องเอ้ย มันลงมามันก็ อิหยังก็ กระทบพื้นนะพี่น้องมันแห้งอีหลี โอ้ย มันก็ขึ้นไปเทิงพี่น้องเห็นบ่ โอ้งาม อันนี้ก็วิวทั้งข้างฟากขึ้นเทิงลงลุ่มพี่น้อง โอ้ ตกมาแต่ไสวะ มาพิลึกแท้น้ำ ก็คือบ่าวเพชรเว้าให้พี่น้องฟังนั่นแหละเนาะ บ่าวเพชรเคยมาเมื่อ 30 ปีก่อนพู้นน่ะ 30 ปีก่อนพู้นเนาะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวนี้ก็บ่ได้ถ่ายบ่ได้เบิ่งรายละเอียดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง โอ้ แปลกหูแปลกตาพี่น้องเอ้ย นี่เมียบ่าวเพชรนั่งอยู่ คือสิเมื่อยพี่น้อง ขึ้นมาเทิงนี่ก็คนหลายพี่น้องเอ้ย นี่ก็มีห้องน้ำเนาะพี่น้องเนาะ อยู่เทิง นี่ก็แสดงว่าสูงสุดแล้วพี่น้องเอ้ย คันเฮาบ่ได้ขึ้นแบบว่าฝั่งนั้นนะพี่น้อง ฝั่งตัวนั้นเนาะ แล้วก็ขึ้นลิฟต์ขึ้นไปแล้วไปเบิ่งปราสาทเบิ่งหยังน่ะ ปราสาท เฮาก็ คันเฮาขึ้นมาฝั่งนี่ก็สูงสุดเพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเบิ่งทางความสูงเนาะ เดี๋ยวบ่าวเพชรสิไปรีวิวให้พี่น้องเบิ่งเด้อ อันนี้ความสูงเนาะพี่น้องเนาะ ที่จริงแล้วน้ำเนี่ยมันก็ไหลมาแต่ไสบ่าวเพชรก็บ่ฮู้ แต่ว่ามันต้องไหลมาจากภูบ่อนใดบ่อนหนึ่งเนี่ยพี่น้อง มันก็ไหลมาถึงผ่านตัวนี้ ผ่านแบบว่าผ่านเหวตัวนี้เนาะ มันก็เลยเป็นน้ำตกตาดที่ว่าสวยงามอลังการเด้พี่น้อง นี่ก็แม่นบ่าวเพชรเองเนาะพี่น้องเนาะ ให้ตัวเองเข้าคลิปแหน่ โอเค เดี๋ยวเขาสิถามว่าบ่าวเพชรอยู่ไส คือบ่เห็นเนาะ ได้ยินแต่เสียงว่าซั่น นี่เด้พี่น้อง หน้าตาเหมือนเดิมพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องก็แสดงว่าคลิปนี้ก็ยุติเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเราก็มา ย่างก็ สูงสุดแล้วบ่อนนี้เนาะ นอกจากก็คือบ่าวเพชรเว้าแล้วก็ตรงกันข้ามนี่ว่าพู้นเขาขี่เรือแล้วเขาขึ้นเบิ่งปราสาทเบิ่งหยังอยู่แถวเทิงพู้นเนาะพี่น้อง แต่ว่าพวกเราบ่ได้ไปเนาะ เราก็สิกลับ เมือบ้านแล้วก็สิไปบ่อนหนึ่งอีกพี่น้อง อันหมู่กองชวนไปกินข้าวป่าว่าซั่น เดี๋ยวก็บ่าวเพชรไปบ่าวเพชรสิอัน รีวิวให้พี่น้องเบิ่งเด้อ เมียเพิ่นก็ เป็นหวัดเป็นหยังพี่น้องแบบว่า แพ้ไกสรหรือว่าแพ้ละออง ต้นไม้นะพี่น้องและอีกอย่างหนึ่งสองคนเพิ่นนั่นน่ะเบิ่งน้ำพี่น้องแล้วก็วินหัวเนาะ ตอนย่างขึ้นมาอันขึ้นคันไดมานะพี่น้อง ส่องเบิ่งน้ำแล้วก็วินหัวว่าซั่นเจ็บหัวเมาเนาะ เมาน้ำก็โอเคพี่น้องอย่าลืมกดติดตามแล้วก็ คอมเมนต์อิหยังมาให้บ่าวเพชรเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจบ่าวต่างแดนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็อันนั้น มีคอมเมนต์มีหยังก็คอมเมนต์มาให้บ่าวเพชรเด้อพี่น้องเด้อ โอเคอ้าวเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าเนาะพี่น้องเนาะ บาย เพิ่นกำลังกอดแก้วจะแม่นใหญ่ อู้ใหญ่แท้ๆแก้วนี่ ขวดว่าซั่นซะขวดแก้ว บายเด้อพี่น้องเด้อโชคดีเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าบาย